ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 แนวทางหุ้นนิกเกอิรอบบ่ายวิ่งรูด 3 กับ 9 ฟัน 3 เจาะ 39 35 59 ชุด 3 ตัว 395 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 6 กับ 0 ฟัน 6 เจาะ 60 20 26 ชุด 3 ตัว 602 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 2 เจาะ 28 58 25 ชุด 3 ตัว 285 แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด 5 กับ 2 ฟัน 5 เจาะ 52 26 56 ชุด 3 ตัว 526
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ